มันจะมีได้ยังไงลูกอ่ะกินข้าวก่อนไม่จับไม่จับ เดี๋ยวมันหล่นใส่น้ำเร็วๆเอามาหันมา มียุงด้วยติวเตอร์ขยับขาหน่อยลูกมียุงติวเตอร์ใส่กางเกงขาสั้น
ถ้าถ้าถ้า ถ้าถ้าทำแบบนี้หัวแตกเลยเด้
อืมต้องให้น้ำมันเยอะ
อืม
ต้องขาดแน่
อันนี้เหรอ
มันไม่มีหรอกแต่พี่ติวเตอร์ใส่กางเกงขาสั้นพี่ติวเตอร์ต้องระวังยุงแต่ทิกเกอร์ใส่กางเกงขายาวอยู่ไปไหนลูกฮะเอาลูกบอลอันติวเตอร์หันมาลูก
ไม่
Mm, that one, don't say this one, too small. This one small.
อันติวเตอร์ลูกอะ
Peter.
โอ้ทิกเกอร์ใส่สองอันเลยวะติวเตอร์หันหน้ามาหาแม่หน่อยเร็วหม่ำข้าวด้วย
พี่ก็จะทำอะไร
ทิกเกอร์หันไปเอาสายเล็กมา
Put here. You put there, put there.
อืมใส่เลยใส่ข้างในแหละไอ้จากนั้นเดี๋ยวขาด
Now.
ใส่ข้างในนี้เลย เออ
วันนี้เออ
โอเคเออ
มันมันมันจะขวางนะมันก็จะมันแคบไปอีกนะ
วางไปอีก
แทนที่แทนที่จะเดินมาผ่าน
เอามาใส่ตรงนี้งั้นนี่
ตรงนี้ตรงนี้ put here put here.
เอาไปไหน
นี่ยังยังไม่เจอติวเตอร์
เอาน้ำน้ำ
เอาน้ำใส่
Peter put this one before.
เดี๋ยวพี่พี่เอาเอาตัวนี้จะหมุนแต่พี่แต่จับนี้จับ
อืมเอากินข้าว
แต่จับนี้มันไม่ง่ายหรอก
Huh?
เว้ย
มันใกล้ตู้ปลานะทางโน้น
You put there, put there, Peter.
มาทางนี้มาทางนี้
กัดขา
They, they cannot walk.
ติวเตอร์ ยุงแม่
I don't know where to walk.
มามา
Put there, no?
มาเด้อ
ทางนี้มืดแต่
No?
มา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 
อยู่ยุงกัดร้านได้
เออเออ
มามามาแฮร์รี่แล้ว
เอาไม่เมื่อร้องนี่ไฟ
อึ๊บอึ๊บ
เออ นี่คนเก่งนะ
นี่ put here put here.
มืดเลยแล้ว
เข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ
อย่างนั้นไม่ต้องเล่นแล้วลูกทิกเกอร์ไม่ได้เล่นนะ
เล่นแต่อันใหญ่ก็พอแล้วหรอกวันนี้พรุ่งนี้ค่อย
นี่มันทางเดิน มันไม่มีทางเดิน
อืม
ไปทางโน้นไปโน้นตรงตรงดัดดี้ไป
หมอหมูเขาหมักมาให้แล้ว
ไปคนเก่งไป
ชอบหมู
ไป
กินกับข้าวหมัก
รู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย
โอ้ยยุ่ง ลูกนะหม่ำข้าวก่อนไม่ได้เล่นน้ำไม่มีแรงต้องกินข้าว
พี่โก้
ถึงจะมีแรงนะเรากินข้าวก่อนแล้วเราก็จะเดี๋ยวเต็มขาแม่เล
เดี๋ยวก็เข้าเข้าน้ำอ่ะ
ย
อ๋อ you want to catch
มันมีมันมีถ้าถ้าถ้าการไปกินข้าวพี่โก้ไม่ใส่น้ำไหม
ครับ
อืม
นะพี่ติวเตอร์จะใส่น้ำให้ถ้ากินข้าวนะ